สิรินภันธ์นาแว่นและ MGCP 12 แป้งโกะกฤติยาพรลานนท์นั่นเองค่ะ และสำหรับรายชื่อที่ต้นน้ำจะประกาศ คือผู้ดำรงตำแหน่ง Miss Grand ชัยภูมิ 2024 Presented by Cruise ซึ่งแน่นอนว่าอีกหนึ่งคนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะถ้า Miss Grand ชัยภูมิ 2024 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน บทสรุปของการประกวดตั้งแต่เมื่อคืนและประกาศมงอีกหนึ่งวันกำลังจะประกาศณบัดนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ มิสแกรนด์ชัยภูมิ 2024 ขอแสดงความยินดีกับ MGCP MGCP 12 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับแป้งเกาะค่ะ นางสาวกฤติยาพรลานนท์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าน้ำรินคือรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นั่นเองค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณสุพรรณิกาประเสริฐสังค่ะ ได้เกียรติขึ้นมอบมงกุฎประจำตำแหน่งพร้อมกับคุณสิริรัตน์มณีคะมิสแกรนด์ชัยภูมิ 2023 ค่ะ บ้านประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ชัยภูมิ 2024 มูลค่า 2,490,000 บาทนะคะ ผู้มอบคือคุณวนิดาภูมิสถานค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณชุติมนต์สังสีอินค่ะ มอบ gift voucher จากรัฐาคลินิกมูลค่า 40,000 บาท เรียนเชิญคุณทาริกาอิ่มประเสริฐมอบช่อดอกไม้ และเรียนเชิญท่านรองออนอาภาโลวีระท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เกียรติขึ้นมอบสายสะพาย ให้กับผู้ดำรงตำแหน่งชนะเลิศของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ และนอกจากนั้นเรายังมี trophy นะคะกับ Miss Grand ชัยภูมิ 2024 ผู้มอบเรียนเชิญนะคะท่านรองและคุณสแน็คอัชรีศรีสุขนะคะเชิญค่ะ รางวัลของเราปีนี้เยอะมากจริงๆค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับ Miss Grand ชัยภูมิ 2024 ของเราในปีนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม เรียนเชิญท่านรองออนอาภานโลวิระค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมทั้งคุณสแน็คอัชรีศรีสุขรองอันดับ3 Miss Grand Thailand ค่ะมอบ trophy นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลด้วยนะคะนั่นก็คือ Zero Rhodium นะคะเรียนเชิญคุณสกอตค่ะ brand ambassador จาก Zero Rhodium ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับคุณแป้งโกะด้วยนะคะกับขวัญใจ Zero Rhodium ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนะคะบันทึกภาพด้านหน้านะคะร่วมกับ Miss Grand ชัยภูมิ 2024 ค่ะเชิญค่ะท่านรอง วันนี้ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะท่านมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้เราได้ตัวแทนสายสะพายของจังหวัดชัยภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะอีกหนึ่งคนที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะขอเสียงให้กับรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะน้ำรินสิรินภานาแว่นค่ะ เรียนเชิญคุณธาริกาอิ่มประเสริฐได้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายค่ะ พร้อมทางมอบช่อดอกไม้นะคะคุณชุติมนต์สังสีอินมอบ gift voucher จากรัฐาคลินิกมูลค่า 30,000 บาทค่ะเรียนเชิญค่ะ ทุกคนมีความใฝ่ฝันเดียวกันค่ะ แต่แน่นอนว่าสำหรับบนเวทีการประกวดของเราในค่ำคืนนี้จะต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่ง มิสแกรนด์ชัยภูมิ 2024 ยังยืนยันคำเดิมว่าวันนี้ใครที่ดำรงตำแหน่งนี้ยินดีด้วยนะคะ และพวกเราเองก็จะเป็นกำลังใจให้กับเธอบนเวทีของ MissGrandThailand ส่วนใครที่วันนี้ยังไม่สมหวังใช่ว่าเราไม่เก่งนะคะ น้องๆทุกคนเก่งมากๆจริงๆค่ะ แต่แค่ยังไม่ใช่วันของเรา ไปกันต่อนะ อย่าย่อท้อนะคะ ต้องสู้ใจสู้เหมือนที่พี่สแน็คบอกเอาไว้ และมั่นใจว่าเราก็จะประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งแน่นอนนะคะยินดีด้วยนะคะกับน้องน้ำรินนะคะ รองชนะเลิศอันดับ1มิสแกรนด์ชัยภูมิค่ะ ขอบคุณคุณตั๊กด้วยที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ และแน่นอนสำหรับในช่วงเวลานี้จะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญนะคะ กับก้าวแรก ในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ชัยภูมิ 2024 คนใหม่ของเราค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เธอบนเวทีของ MissGrandThailand ตัวแทนสายสะพายของเราในปีนี้ด้วย ทุกท่านคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ First Walk ค่ะ แป้งโกะกฤติยาพรลานนท์มิสแกรนด์ชัยภูมิ 2024 ค่ะบอกได้เลยว่าตัวแทนสายสะพายของเราปีนี้แข็งแกร่งจริงๆค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะและสำหรับการประกวดของเราในค่ำคืนนี้กับ Miss Grand ชัยภูมิ 2024 Presented by Cruise ขอบคุณกับสวนน้ำแม่ฟุ้ง เทพสถิตวิว เจริญออโต้เฮาส์ GWM ชัยภูมิ โตโยต้าคุณวสี เอกอนันต์ซุปเปอร์เซ็นเตอร์ บ้านภูมิทรัพย์ Love You Beauty รัฐาคลินิก โรงแรมเลิศนิมิต คุณป้องไหมไทย บจก.เมรัยชัยภูมิ ไรเจ้าเอ่ย พิทักษ์ฟาร์ม ซูนคิง อลิสบีเค โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ โรงแรมโลสเปซ เรือนคุณชาย King Wedding and Organize คิดคอมช็อป สมคิด Wedding and Studio จุราคอสตูม อนุชาดีไซน์อาลุยซุยครีเอชั่นเชียงใหม่ ขอบคุณกับมาไทยค่ะ เฮือนคำมุ อาเธอร์สปอร์ตข้าวต้มปลา164 สุพรรณิกา ขอบคุณด้วยนะคะกับ Zero Rhodium นะคะ และขอบคุณ Presented by Cruise ของเราในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับค่ำคืนนี้นะคะทราบผลไปเป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณท่านรองออนอาภาโลพิรัตน์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณท่านที่มาให้กำลังใจสาวงามของเรานะคะ ขอบพระคุณสำหรับคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ทาง YouTube Channel ของ Grand TV และที่สำคัญขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่กับเราณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะค่ำคืนนี้หมดหน้าที่ของต้นน้ำณดากันขำชื่น จะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า Have a grand night ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ